ครับ สวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของง้อมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับเช้าวันนี้ทางทีมงานเฮาก็มีงัวโคมแม่ลูกมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องอยู่หลายโคมด้วยครับพี่น้องครับ ผมสิจับคู่ให้ก่อนนะครับพี่น้องครับมันสิได้เป็นงัวบ่แพงด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับ แม่125บวกครับแม่โบดเครื่องดำครับลูกสาวกับโบดเครื่องดำลูกสาวอายุ 2-3 เดือนด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ พี่หลงมา นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ นี่ครับสดๆด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกครับ ลูกสาวเป็นลูกผสมบามันนี่ครับงามๆนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ ไปลูกไป ไปย่างไป นี่ครับพี่น้องย่างคู่ไปอยู่นี่นะครับ คู่ครับแม่ลูกผู้งัวลูกแรกกันครับแม่สูง130บวกลบ2นะครับพี่น้องครับ แม่กับโบดเครื่องดำกันครับลูกชาย4 เดือนด้วยครับพี่น้อง สำหรับคู่นี้4โตเอาไปเลยครับ42,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับสุดคุ้มครับ นี่ครับ งัวแดงสดๆแม่ลูกแรกด้วยครับลูกเป็นลูกผสมบามัน42,000 บาทนี่ ทางคอกเข้ากับบริการจัดส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันด้วยครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันหลายก็คุยกันซอยคานามูนมันกันนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจ ก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกงัวเฮาตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ครับสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ ชุดนี้42,000 บาทเด้อครับ ถ้าแยกแม่ลูกเมียนี่คิด 23,000 แม่ลูกผู้ 22,000นะครับพี่น้องครับ ถ้ายกมันสิคุ้มครับพี่น้องครับ42,000 บาท นี่ครับ ถ้ายกมันสิคุ้มนะครับพี่น้องครับ ผ่านไปแล้วนะครับพี่น้องครับ4ตัวนี้42,000 บาท บัดนี้มาเมืองชุดนี้นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกคือกันเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้มันได้เข้าชุด3โคมครับพี่น้องครับนี่ครับ ตัวแม่เป็นกระดูกสุดข้างหนึ่งนะครับพี่น้องครับแต่กะเฮาก็ขายบ่ได้แพงแต่ว่าตัวลูกเพิ่นดีครับลูกแดงโบดเด้อครับพี่น้องครับ แม่สดๆครับตัวลูกเพิ่นงามครับ พี่น้องครับ ไทยเห็นรอบครับ ครับตัวลูกเพิ่นดีครับ ลูกงามเลยครับพี่น้องครับ นะครับลูกแดงใจไว้ครับพี่น้องครับ แม่ลูกแรกเด้อครับลูกสาวอายุ2 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิย่างไกลจังน้อยครับพี่น้องครับเพราะว่างัวปล่อยหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับ มา ชุดสามโคมเลยครับพี่น้องครับ ชุดสามโคมผมเปิดไว้ เอาไป58,000ครับพี่น้องสุดคุ้มครับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองครับลูกไส้อายุ2 เดือนครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นก็125บวกแน่นี่ครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นครับ นี่นะครับ ถ้าเห็นรอบๆครับ มันต้องถือว่าได้สับสนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดทุนหน่อยไปเลี้ยงนี่ครับ คมที่สามนี่ครับเมีย135บวกลบ2ครับลูกตัวที่สามครับ เป็นงัวใหญ่เห็นมาร้อยใหญ่เห็นมาครับพี่น้องครับ6 ตัวได้ครับพี่น้องครับ6ตัวนี่58,000ครับพี่น้องครับ58,000นี่ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรบ่ต้องมีมัดจำท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ 0652076884 พิกัดของของงัวเฮาตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อกับว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน มักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังต่อนะครับให้เห็นใจทางข้อเขานํครับพี่น้องครับเพราะว่าทางข้อเขาขายง้อส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ ถ้าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันโทษความสะใจนี่ทางข้อเกิดความเสียหายแน่นอนครับ หนึ่งค่าน้ำมันไปส่งสอง ค่าอยู่ค่ากินครับพี่น้องครับค่าจีปาตาต่างๆนานาด้วยครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับ จะสะโทษเอามวลจะสะโทษเอาห้านะครับพี่น้องครับ เราเมืองแม่สาว เป็นสาวลูกผสมบามันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้อายุ9 เดือนนี่ครับ สูง120บวกลบนี่ครับ แดงโบดงามๆหนังหนาๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไปลูกไป จับเชียงจับได้ใบได้ครับ แดงโบดงามๆเลยครับพี่น้องครับ เปิดคู่กับพี่สาวเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวพี่สาวเพิ่นตัวยางออกตัวหน้านี่ครับ งัวแดงโบดงามๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวพี่สาวเพิ่นนี่ครับพี่น้องครับ เอาไป38,000ครับพี่น้องครับ38,000 บาทตัวนี้อายุ ที่ประมาณ14 เดือนนะครับพี่น้องครับ14 เดือนสูง130บวกลบ2นะครับ ตอนนั้นอายุ9 เดือนครับพี่น้องครับสูง120บวกลบ2นี่ครับงามๆครับทรงดีครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอน38,000นะครับงัวแดงสาว2ตัวครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แดงดีสีพระโตครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับบ่เข้าใจโคมใด อยากยกโคมใดอยากแยกโคมใดก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวทางทีมงานเขาจัดให้ครับพี่น้องครับผมก็สิได้อธิบายให้ เป็นโคมๆไปเด้อครับพี่น้องครับ นี่ตัวน้องสาวเพิ่นนะครับใบเงินจะบอกลูกสวัสดีเด้อครับพี่น้องครับอันนี้นี่ครับ นี่ตัวน้องสาวเพิ่นอายุ9 เดือนครับงามๆครับพี่น้องครับ38เด้อครับ38,000หรือว่า38แหละครับพี่น้องครับ ภาษาขายเขาว่า38แต่ว่าภาษาเงินก็ว่า38,000 บาท นี่ครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884ได้ครับพี่น้องครับ ไอ ชุดแม่สาวนี่ขอเป็นงัวบ่แยกนะครับพี่น้องครับถ้าแยกมันจะเป็นงัวแพงครับพี่น้องครับ เปิดให้พี่น้องแบ่งไปเลี้ยงมีกำไรทุกคนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมไทยสดๆให้ บ่มีมงเม็ดครับพี่น้องครับมีตำหนิก็บอกว่ามีตำหนิ ไทยแบบว่า อัดสดบ่ได้ตัดต่อครับพี่น้องครับเพื่อพี่น้องในเมืองคลิปแล้วก็สิตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับเพราะว่าคลิปเฮาบ่ได้ตัดต่อหม่องดีก็เอาลงไปหม่องบ่ดีก็เอาลงไปครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางของเฮาบ่ได้ขายคอนเทนต์ครับพี่น้องครับทางของเฮาขายความจริงใจขายงัวแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องครับ นี่ครับผมสิไล่อีกทีหนึงนะครับนี่ครับ นี่ชุด42,000ครับแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกแม่125บวกโบดเครื่องดำลูกสาว2 เดือนกว่าโบดเครื่องดำเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สาวลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิไล่ให้เด้อครับพี่น้อง งามเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับคู่กับแม่ลูกผูนะครับ42,000ครับพี่น้องครับสุดคุ้มแน่นอนครับ หนึ่งหัวแดง4 ตัวเลยครับ นี่ครับชุด42,000ครับ นี่หัวลูกแรกเลยครับพี่น้องครับ นี่ว่ามันชุด58,000ได้ครับ3โคมครับ นี่ครับหนึ่งโคมแม่ลูกผูงัวลูกตัวที่2ครับ ผู้ใดทุนหน่อยครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงแนะนำครับพี่น้องครับไปปล่อยไว้น้ำสวนครับ งัวตัวซ้ำนี่ซื้อบ่ขาดทุนแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่แม่ลูกผู้โคมลูกที่ตัวที่3แม่มันโค้งไงครับแม่เป็น แม่โค้งไงลูกทรงดีครับพี่น้องครับ ชุดนี้ก็สุดคุ้มครับ58,000นะครับพี่น้องครับ ยกไปน้ำกันเลยครับพี่น้องครับเป็นงัวถือแน่นอนครับ เปรียบแล้วงัวตัวเราบ่พ่อหมื่นครับพี่น้องครับ นี่ครับ คู่กับแม่ลูกสาวงัวลูกแรกกันครับพี่น้องครับแม่เพิ่นนี่สวงสุดขางหนึ่ง ใจลูกสาวงามขันเทพครับ นี่ครับตัวลูกสาวครับ ลูกสาวโบดเครื่องดำครับพี่น้องครับ ถ้าสวงมาสุดคู่นี้ก็ได้แปะ30,000หมดแล้วครับพี่น้องครับลูกคนดีครับ แต่ผู้ใดบ่ถือเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขาบ่ได้เมืองสวงหรอกซุมื้อเขาเมืองว่ามันอ้วนหรือมันจอยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับมันบ่แม่นงัวราคาคมเป็น แสนสองแสนเนาะครับพี่น้องครับอันนี้คมละเดี๋ยวเราคมละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องครับ กับแม่สาวชุดแม่สาวก็งามเลยครับ อันนี้ชุด58,000ได้6 ตัวครับ แม่ลูกผู้2โคมแม่ลูกเมียโคมหนึ่ง นี่ชุดแม่สาวนี่38,000ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่ใหญ่14 เดือนครับ โบดเครื่องดำครบเครื่อง ตัวน้องสาวเพิ่นอายุ9 เดือนครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับ 0652076884ได้ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี200 กิโลเมตรบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องบ่เข้าใจคมใดก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากติดตามฝากเข้าไปเมืองคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแนะนำคนที่อยากมีงัวเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ ให้โทรมาหาผมได้เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าช่องเฮา เน้นแบ่งปันครับพี่น้องครับบ่หวังผลกำไรมากเกินไปครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงให้มีกำไรสู่ผู้สู่คนเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ